สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับสถานะบล็อกปิดกั้นนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ มีการบล็อกกันเกิดขึ้น มีการปิดกั้นกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปิดกั้นทางความรู้สึกหรือว่าบล็อกโซเชียลอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานกันเนาะแล้วก็คลิปนี้นะคะอาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนนะคะ เพราะว่ามันเป็น random นะคะ ดังนั้นแล้วทำใจว่าเฮ้ยมันตรงบ้างตรงไม่ตรงบ้างแหละนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนอยากให้ดูเป็น guideline เฉยๆ จะดีที่สุดเลยนะคะ แต่ว่า 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้เนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูได้นะคะ มันเป็นไปได้ว่าพลังงานเราอาจจะ sync กันเชื่อมโยงกันอะไรเงี้ยเนาะนะคะก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูได้แล้วออมก็จะเช็คพลังงานหลักสำทับให้ข้างในอยู่แล้วนะคะเมื่อกดเข้ามาดูนะจะมีพลังงานหลักโชว์ว่ามันใช่คลิปของคุณหรือเปล่านะคะ คนที่ผ่านเข้ามาอยากบูชาเทียนกับช่องออมนะก็อาจารย์เขมนะคะจะจุดเทียน เสริมดวงความรักนะคะชื่อว่าเทียนอินคู่รักนะคะวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2025 นะคะก็จะเป็นเทียนที่คนโสดใช้จุดเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาแล้วก็ดึงดูดรักนะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะก็ใช้จุดเพื่อที่จะปรับจูนพลังงานนะคะทำให้พลังงานนั้นดีขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่ามันเป็นสายขาวนะทุกคนเป็นพุทธคุณสายขาว 100% จึงอิงกับบุญกรรมของเราดังนั้นแล้วผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะไม่เหมือนสายดำสายเทาที่อาจจะดูโอ้โหเห็นผลชัดเจนแต่นะคะมีเอฟเฟกต์ที่เราไม่อาจคาดคิดเลยด้วยซ้ำไปเนาะเพราะฉะนั้นพุทธคุณสายขาวค่ะปลอดภัยนะคะสบายๆใช้ปรับใช้จูนพลังงานใช้เสริมดวงกันนะคะ ก็ติดต่อหลังไมค์มาได้เลยแล้วก็หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ไปพอดีว่ามีฤกษ์เร่งด่วนนะคะซึ่งต้องติดต่อมาภายในวันนี้ 19 กุมภาพันธ์ 2025 เท่านั้นก็คือ เทียนสติปัฏฐานนะคะอันนี้เป็นเคสเร่งด่วนเพราะว่าอาจารย์รู้สึกว่าช่วงนี้มีหลายคนบ่นว่ามันติดติดขัดขัดเฮ้ยทำไมมันมีอะไรแปลกๆนะคะเงียบผิดปกติติดติดขัดขัดอะไรเงี้ยก็เลยเพิ่มเทียนสติปัฏฐานขึ้นมาซึ่งจะจุด 21 กุมภาพันธ์ 2025 นะแต่ต้องจองเข้ามาภายในวันนี้เท่านั้น 19 กุมภาพันธ์เพราะว่าเทียนสติปัฏฐานเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาคืออาจารย์จะไม่ค่อยทำเพราะว่ามันต้องเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเราเข้าไปในไส้เทียนเลยอะอย่างถ้าเป็นเทียนทั่วไปอย่างเทียนอินใช่ไหมคะก็จะสลักชื่อคุณกับชื่อแฟนคุณอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบนเทียนแต่ถ้าเทียนสติปัฏฐานนี่คือมันเขียนเข้าไปในยันเลยที่เป็นไส้เทียนอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้เวลาในการทำนะคะก็เลยใครอยากจุดนะเทียนสติปัฏฐานเปิดดวงแก้ติดขัดให้ติดต่อมาภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ19 กุมภาพันธ์นะก็ออมก็ให้ถึงจนกว่าออมจะหลับอะนะคะออมก็นอนประมาณ5 ทุ่มอะนะคะเนาะอ่ะก็ติดต่อหลังไมค์นะคะโดยรายละเอียด นะคะก็ดูที่ใต้คลิปเนาะใต้คลิปก็จะมีไลน์ของออมนะคะ มีผลิตภัณฑ์สายมูของออมนะคะเช่นหินเสริมดวงหินมงคลเสริมดวงผลิตภัณฑ์สายมูต่างๆนะคะหรือว่าอยากดูดวงส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ติดต่อหลังไมค์นะคะ สนใจอะไรยังไงก็สอบถามได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยาก support กันนะคะ แต่ว่าไม่ชอบการดูดวง ไม่ชอบอะไรที่แบบ เป็นสายมูอะไรเงี้ยไม่ชอบจริง ๆ นะคะ อยาก support กันง่ายๆเลย ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ คอมเมนต์หรืออะไรก็ได้เนาะที่เป็นประโยชน์กับช่องนะคะ รวมไปถึงการให้ปุ่ม Super Thanks ด้วยนะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ support กันนะ เอาล่ะ บล็อกปิดกั้นธาตุไฟนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานหลักระหว่างคุณกับเขาค่ะ บล็อกปิดกั้นธาตุไฟพลังงานหลักของคุณกับเขา นะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาววันเสาร์นะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือว่ามังกรก็ได้นะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบ option ตัวเลือกทางเลือกนะคะ หรือว่าคบกันผ่านแอปโซเชียลอินเทอร์เน็ตออนไลน์โลกไร้สายทั้งหลาย นะคะ แล้วก็ ในบางเคสห่างกันมาก ๆ เลยความสัมพันธ์นี้ห่าง ห่างเหินห่างไกลด้วยระยะทางก็ได้นะคะ หรือว่าห่างกัน นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ higher self นำพามาก็ได้นะคะ ในเคสที่เชื่อเรื่อง Twin Flame นะ เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาเติมเต็มกันนะคะ เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ Queen of Pentacles นะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มีการข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ทรัพย์สินมรดกที่ดิน หรือการลงทุนนะคะ หรือว่าพวกคุณมาเติมเต็มกันแล้วมันอุ่นมันอบอุ่นน่ะมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงแน่นแฟ้นนะคะ โอ้ Three of Cups นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงมิเป็นเพื่อนก็ได้นะ เป็นความสัมพันธ์แบบ friend zone ที่เหนียวแน่นมั่นคงกันมากๆนะคะ โดยรู้จักกันผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์ หรือว่ารู้จักกันมาแบบป้วนเปี้ยนกันในชีวิตมานานแล้วก็ได้ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันไปแล้วก็ นิ่งสงวนท่าทีกันไปแต่อาจจะมีกลิ่นของการกลับเข้ามานะคะแสดงว่าอาจจะเป็น move on เป็นวงกลมมามาหายหายเป็นไปได้เช่นกันนะคะ อีกนัยยะหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ดีลกันเป็น option ในเชิง third party ก็ได้นะคะ ใต้สำรับนะคะ Knight of Cups นะคะ มีไพ่ชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิก เป็นความสัมพันธ์ที่รักษา connection กันไว้ keep connection กันไว้อย่างที่บอก ด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ มรดกทรัพย์สินที่ดิน หรือว่ารักษา connection นี้ไว้ในลักษณะของการเป็น choice option ตัวเลือกทางเลือก นะคะ หรือนะคะมีการแบบ ออกไปปาร์ตี้ hang out drink ดื่มด้วยกัน นะคะ มานานแล้วก็ได้ไง เจอกันตาม สถานบันเทิง เจอกันตามร้านเหล้า เจอกันตามสถานที่ hang out co-working อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เป็นกลุ่มสังคมร่วมกันอะไรเงี้ย นะคะ แต่ว่าอีกนัยยะนะ พวกคุณเนี่ย อาจจะห่างกันแล้ว แต่มันยังกลับมาป้วนเปี้ยนกันอยู่ แต่มีพลังงานในลักษณะของการอยาก move on ไปก็ได้นะ พยายามจะ move on ไป นะ เพราะว่ามันนิ่งสงวนท่าทีมันมีพลังงานในเชิงแบบ แต่มันยังไปไม่ได้ มันยังต้องป้วนเปี้ยนในกลุ่มสังคม หรือว่ามันยังมีอาการวกๆวนๆเวียนเวียนกลับมาหากันก็ได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วออมขออนุญาตอ่านในเชิงรวมๆนะคะ ที่ไม่เอา detail มากเนี่ย เหมือนกับพวกคุณนั้นรักษา connection กันไว้ในแบบเพื่อนหรือ friend zone หรือ third party หรือรักเรา 2-3 คนเนี่ยนะ เป็นตัว choice ตัวเลือกอะไรเงี้ยค่ะนะคะ โอเค ถ้าพลังงานหลักตรง 60% ไปต่อได้เลยนะ ชาวธาตุไฟ เอาล่ะ บล็อกปิดกั้นธาตุไฟ ออมขออนุญาตเช็คก่อนเลยว่า สถานการณ์บล็อกปิดกั้นนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณไหมคะ เขาจะกลับมาหาไฟไหม เขาจะกลับมาหาไฟไหม มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวมีน ชาวกัน เขาจะกลับมาหาไฟไหม มีไพ่ชาวกุม เขาจะกลับมาไหม ออมมองว่าเขาอยากจะมีอิสระ เขาอาจจะแลก นะคะ กับการที่เขาเนี่ย ไม่ได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้ แลกกับอิสรภาพ แม้ว่าเขาจะยังมีพลังงานในเชิงเหมือนมันยังผูกพันหรือยังรู้สึกถึงคุณได้อย่างลึกซึ้งเลยนะ อาจจะยังมีความทรงจำในอดีตที่ยังลึกซึ้งนะคะ ยังรู้สึกผูกพันกับคุณ คือยังไม่ลืมอะ แต่ว่า มันความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันน่ากังวลตรงที่บางทีมันชอบใช้อารมณ์ การที่มีการบล็อกกันเนี่ยเขาใช้อารมณ์หรือคุณใช้อารมณ์ นะคะ บางทีมันชอบเถียงกันหรือว่ามีความ หึงหวงกันนะคะ หรือว่ามันมักจะมีพลังงานแบบแรงๆอะไรต่อกัน เขาอาจจะเล็งเห็นแล้วว่าตรงนั้นมันน่ากังวลก็ได้ นะคะ เขาจะกลับมาไหมเนี่ย ออมว่าในบางเคสเขาจะแลกนะคะ กับการที่พวกคุณเนี่ยโหรู้จักกันมานานแล้วผูกพันกันมากๆ กับการที่เขาได้เป็นอิสระคือปลดปล่อยไปอะ ปลดปล่อยไปดีกว่า รู้สึก มันอุปสรรคเยอะ มันเหนื่อยอะไรเงี้ยนะคะ ในเคสนั้นนะ ก็จะเห็นว่าเขาค่อนข้างเงียบค่ะ นิ่ง แล้วก็เหมือนกับซุ่มๆ มีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ เขาจะกลับมาหาไฟไหม ขอไพ่เพิ่มนิดนึง เขาจะกลับมาหาไฟไหม เขาจะกลับมาหาไฟไหม สถานการณ์บล็อกปิดกั้น ถ้า เขาจะกลับมานะคะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ตกลงกันได้ ออมว่าเขายังไม่แน่ใจในการที่จะกลับเข้ามา แต่เขาคาดหวัง ว่ามันต้องตกลงกันได้ ถ้ากลับมา ถ้ากลับมานะ ต้องตกลงกันได้ เช่น ไอ้เรื่องที่ทะเลาะกัน ไอ้เรื่องที่มันสับสนยุ่งเหยิงวุ่นวาย ไอ้เรื่องที่แบบปัญหาคนมันยุ่งเยอะแยะเนี่ย นะคะ ถ้าตกลงกันได้ นะคะ ถ้ามัน สามารถที่จะทำความชัดเจนอะไรบางอย่างได้ก็น่าจะอยากกลับมา แต่เขายังไม่แน่ใจไง ยังสับสนใจยังทะเลาะกับตัวเอง หรือยังไม่แน่ใจว่า มันจะทะเลาะกันอีกไหมล่ะ คนมันจะยังวุ่นวายยุ่งเหยิงอยู่ไหมล่ะ กลับมาแล้วมันจะสับสนยุ่งเหยิงอะไรไหม มันจะวุ่นวายไหมก็ได้ไงนะคะ เขาจะกลับมาหาไฟไหม ออมว่าเขากำลังมี safe zone แล้วก็ตั้งหลักอยู่นะ มี safe zone แล้วก็ตั้งหลัก ออมว่าเขายังสองจิตสองใจอยู่ค่ะนะคะ การจะกลับมานะคะ สองจิตสองใจ ถ้าตกลงกันได้ คุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ย ก็โอเคนะคะ แต่เขามี safe zone นะ แล้วก็ตั้งรับพอสมควรเลย นะคะ แต่ในความรู้สึกออมนะ ออมมีความรู้สึกว่าเขาเหมือนยังอยากประคับประคองคุณไว้อะจริงๆแล้วอะ แต่ไม่แน่ใจไงว่า มันจะราบรื่นไหมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วแนวโน้มทิศทางที่พวกคุณจะได้กลับมามีไหมอะ แนวโน้มทิศทางที่จะได้กลับมามีไหม แนวโน้มทิศทางที่ไฟกับเขาคนนั้นจะได้กลับมามีไหม แนวโน้มทิศทางที่คุณกับเขาจะได้กลับมา มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ มีไพ่ชาวพิจิก มีไพ่ชาวกุม แนวโน้มทิศทางที่จะได้กลับมาเหรอ ความสัมพันธ์เนี้ยมันยุ่งเหยิงเกินไปไหมเนี่ย ไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาหลายรอบ การทะเลาะกัน การคุยกันไม่รู้เรื่อง ความเครียดนะคะ เนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีเหตุนะ เครียดจากการทะเลาะ เครียดจากการสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิง เครียดจากคนยุ่งเยอะแยะ นะคะ ทำให้มันเกิดการยุติความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์แบบ ง่อยมาก ไปกันช้ามากอะไรอย่างเงี้ย ออมว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูมี safe zone กันด้วย เช่น คุณกับเขาเริ่มมี safe zone แล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะ ออมว่ามันอาจจะเป็นภาวะของการห่างกันไปมากกว่านะ แต่มันผูกพันกันอยู่แค่นั้นเองอะ สรุปจะได้กลับมาหากันไหมไฟกับเขาคนนั้น สุดท้ายจะได้กลับมาไหม สุดท้ายจะได้กลับมาไหม ต้องบอกแบบนี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟที่มีอะไรบางอย่างร่วมกันกับเขานะเป็นความรับผิดชอบร่วมกันบางอย่างนะคะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับยังจำเป็นต้องไปต่อยังไงยังไงอะมันต้องรักษาไว้นะเป็นการรักษาไว้เพื่อผลประโยชน์เป็นการรักษาไว้ เพื่อภาพลักษณ์ทางสังคมเป็นการรักษาไว้เพื่อให้ยังสนิทกันได้อะไรอย่างเงี้ย ในเคสที่มีอะไรร่วมกันนะแต่มันอาจจะสงวนท่าทีมากขึ้นเงียบมากขึ้นนิ่งเย็นชามากขึ้นก็ได้ไง นะคะ สรุปจะยังได้กลับมาหากันไหมสรุปจะยังได้กลับมาหากันไหม เนี่ยการงานการเรียนหรือว่าเรื่องราวที่จำเป็นจะเป็นตัวนำพาพวกคุณน่ะ กลับมาหากันนะคะ แต่ในบางเคสจะได้เห็นกันผ่านโพสต์เท่านั้นนะโซเชียลออนไลน์อินเทอร์เน็ตเห็นกันในแบบนั้นเห็นกันแบบ แวบๆผ่านหูผ่านตาอะไรเงี้ยนะคะ ในบางคนก็เหมือนกับยังต้องค้าขายกันยังต้องดูแลกันไปแบบ เหมือนกับว่าลงเรือลำเดียวกันไปแบบเย็นชาต่อกันหน่อยอะไรเงี้ยแบบห่างๆมันเป็นจังหวะที่คุณกับเขาเหมือนกับเป็นมันจะเปลี่ยนแปลงไปอะมันจะเปลี่ยนแปลงไปมันจะเหินห่างมากขึ้นมันจะ ไม่ได้อาจจะไม่ได้กลับมาสนิทกันแล้วหรือว่าอาจจะเป็นจุดที่แบบต่างคนต่างมี safe zone สงวนท่าทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ในเคสที่ไม่ได้มีอะไรข้องเกี่ยวกันเลยล่ะนะไม่ได้มีงานไม่ได้มีเงินไม่ได้มีภาพลักษณ์ทางสังคมไม่ได้เป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน การบล็อกปิดกั้นในครั้งนี้จะทำให้พวกคุณได้กลับมาหากันอีกไหมในเคสนั้นนะ มีไพ่กรกฎพฤษภ ถ้าคิดถึงกันอาจจะยังมีภาวะการแบบมาอ้อยๆเตาะๆถ้าคิดถึงกันอาจจะยังมีการแบบเฮ้ยแบบเข้าหาอยู่นะคะ แต่ย้ำว่ามันต้องคิดถึงกันนะ แบบมีเรื่องจะปรึกษา หรือว่าแบบเฮ้ยคิดถึงกันนะแล้วมีเรื่องราวอะไรบางอย่างมาแบบเล่าสู่กันฟังหรือว่าแบบ พอใจจะทักก็ทักพอใจจะมาก็มานะไม่พอใจที่จะมาก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ไปอะไรเงี้ยอันนี้เคสที่ไม่มีอะไรข้องเกี่ยวกันนะคะ จะได้กลับมาหากันไหม เคสที่ไม่มีอะไรข้องเกี่ยวกัน จะได้กลับมาหากันไหม อาจจะยังตัดขาดกันไม่ได้ด้วยเรื่องเซ็กส์เรื่องทางกายบางอย่าง มันมีความรู้สึกว่ามันไปไหนจากกันไม่ได้เพราะมันเอากันออกจากหัวไม่ได้เป็นไปได้ค่ะว่าอาจจะยังมีการป้วนเปี้ยนแต่มันเป็นการป้วนเปี้ยนนะไม่ว่าจะเคสที่มีอะไรข้องเกี่ยวกันหรือไม่นะคะมันจะเริ่ม มีระยะต่อกันอะใช้คำนี้นะมันจะเริ่มมีระยะต่อกันนะคะ แสดงว่าสุดท้ายแล้วคือพวกคุณจะได้ปลดบล็อกกันใช่ไหมอะ สุดท้ายแล้วจะมีการปลดบล็อกหรือเปิดใจใช่ไหมแสดงว่าจะได้ปลดบล็อกหรือเปิดใจมากขึ้นใช่ไหมจะได้ปลดบล็อกหรือเปิดใจมากขึ้นใช่ไหม มีไพ่ธนูจะได้ปลดบล็อกหรือเปิดใจมากขึ้นใช่ไหม ต้องบอกตรงๆว่าต่อให้ปลดบล็อกนะคะ เอามองเห็นในบางเคสเนี่ย อาจจะปลดบล็อกแต่ก็มีเคสที่ไม่ได้ปลดบล็อกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะปลดบล็อกหรือบล็อกหรือไม่ปลดบล็อกนะคะเปิดใจหรือไม่เปิดใจยังไงยังไงพวกคุณจะยังเงียบกันอยู่ดีอะ แค่ส่องส่องมองมองมาดูหมอเช็คไพ่ คิดถึงผูกพันอะไรอย่างเงี้ย จะได้ปลดเอาบล็อกก่อนนะจะได้ปลดบล็อกไหมสรุปจะได้ปลดบล็อกกันไหม จะได้ปลดบล็อกกันไหม บางคนเนี่ยเป็นการปลดมาส่องเฉยๆนะบางคนนะบางเคสนะปลดมาส่องแล้วก็บล็อกต่อ ปลดมาส่อง นะแล้วก็บล็อกต่อ นะคะในบางเคสนะปลดมาส่องแล้วก็บล็อกต่อ จะได้ปลดบล็อกกันไหมในบางเคสไม่ได้บล็อกนี่ ในบางเคสพวกคุณแค่ตีตัวออกห่างกันเฉยๆอะแสดงว่าอาจจะปิดกั้นเฉยๆปิดกั้นหัวความรู้สึก ปลดบล็อกเปิดใจ ออมว่ามันไม่ค่อยเปิดมันไม่ค่อยเปิดใจหรอกค่ะคือ อารมณ์มันเหมือนมันยังมีกำแพงนะคะมันยังตั้งกำแพงตั้งเงื่อนไขนะ แต่ว่ามันมีบ้างที่ใจอ่อนมันมีคนคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่อาจจะยังอยากแบบ ให้ปรองดองกันได้นะคะแต่มันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นใน EP นี้นะว่าไปอย่างนั้นนะ แล้วจริงๆนะคะบล็อกปิดกั้นธาตุไฟเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาอยากที่จะมีคุณในชีวิตไหมเขาต้องการคุณไหม เขารู้สึกยังไงเขาต้องการธาตุไฟไหมอะ เขารู้สึกยังไงเขาต้องการธาตุไฟไหมมีไพ่มังกรพฤษภเขารู้สึกยังไงเขาต้องการธาตุไฟไหมมีไพ่พิจิก จริงๆเขาต้องการคุณแล้วก็ไม่ได้อยากปล่อยคุณไปนะคะ แต่เหมือนสถานการณ์บางอย่างมันบังคับให้ต้องดูเชิงหรือว่า ให้ต้องดูไปก่อนอะ แสดงว่าเขายังต้องการคุณไม่ได้อยากเสียไปเพราะว่าคุณน่ะเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกหรือเป็นคนที่ล็อกกุญแจใจไว้แล้วไม่ได้อยากเสียไป นะแต่อะไรไม่รู้บังคับให้เขาต้องรอดูสถานการณ์ค่ะต้องรอดูไปก่อนดูเชิงไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย นะเขาก็ยังหวั่นไหวอยู่นะคะยังหวั่นไหวยังชอบยัง แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกเนื่องจากมันมีการบล็อกปิดกั้นกันหรือว่า เขาอาจจะ แสดงออกแล้วแต่ว่ามันไม่เปิดใจกันก็ได้นะ นะคะถ้าไพ่สลับกันก็เอาไปสลับกันเอานะ อ่ะแล้วอย่างนี้เดี๋ยวดูทิศทางแนวโน้มก่อนแล้วกันอะไรอย่างนี้พวกคุณความสัมพันธ์จะไปทางไหนค่ะบล็อกปิดกั้นธาตุไฟแล้วคุณกับเขาจะไปทางไหนเนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันจะไปทางไหน มีไพ่พิจิก คือก็อาจจะยังบล็อกปิดกั้นกันต่อไป นะคะแต่ยังดีลกันในเชิง partner คู่หูหุ้นส่วน นะคะหรือบล็อกปิดกั้นกันต่อไปแล้วก็ไปหาทางเลือกใหม่ๆในชีวิตอะไรเงี้ยนะ แต่ดูทรงมันไม่ได้ปล่อยวางกันอะจากไพ่นะ อ่ะเรามาดูข้อความดี บล็อกปิดกั้นธาตุไฟแล้วเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างค่ะ บล็อกปิดกั้นธาตุไฟเขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าอยากให้คุณรักษาความสัมพันธ์เนี้ยให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุด แสดงว่าเขาอยากเห็นความพยายามของคุณก็ได้เนาะ อยากเห็นชาวธาตุไฟพยายามอะในการทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ในจุดที่ดี เขาบอกว่ามันมีเรื่องราวน่ากังวลนะคะ อารมณ์และเรื่องราวที่น่ากังวลมากเกินไปอะเขาต้องการการผ่อนคลายแสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอะไรที่ทำให้เขากังวลเนาะเขาก็เลยอยากจะหลบไปสบายใจในพื้นที่เขาอะนะ แล้วเขาบอกเขาต้องการความสบายใจแล้วก็อ้อมกอดนะคะเขาต้องการความสบายใจแล้วก็อ้อมกอดของคุณนะ เขาบอกว่าเขาอยากจะให้เราไปกันเหมือนเพื่อนอาจจะต้องการคุณในฐานะเพื่อนก็ได้ ถ้ามันเป็นอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เอาเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ เขาต้องการความโรแมนติกซะหน่อย ความโรแมนติกอะไรก็ตามที่มันจับต้องได้ว่าพวกเรามีความโรแมนติกกันน่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อันที่จริงเขายังต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยยังอยู่ไปยันแก่เฒ่านะจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากให้เสียไปอย่างที่บอกอะค่ะ ยังอยากเห็นคุณอยู่ในชีวิตนะคะ เขาอยากบอกอะไรอีกเอ่ยบล็อกปิดกั้นธาตุไฟเขาอยากบอกว่า เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาได้ในวันหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปชั่วขณะหนึ่งเลย นะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าเขาจะได้แชร์ข่าวดีกับคุณ เขาบอกว่าเขายังสัมผัสถึงคุณได้อยู่เลยแม้พวกเราจะห่างกันแล้ว เขาหวังว่าเขาจะเอาคำพูดของเขาบางคำคืนมา แสดงว่าเขาพูดอะไรบางอย่างออกไปไม่รู้อะที่ทำให้เขาอยากขอโทษคุณ เขาบอกว่าที่เขาพูดแบบนั้นน่ะเขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองเพราะเขากังวลอะไรหลายอย่างมาก นะไม่ว่าจะกังวลเรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ ใต้สำรับนะคะ เขาอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ว่าสถานการณ์อะมันบังคับให้เป็นได้แค่เพื่อนไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าจริงๆเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปอย่างที่อำพูดนะคะ เนาะเอาล่ะใครสนใจที่จะจุดเทียนสติปัฏฐานแก้ดวงตกติดติดขัดขัด จองวันนี้เท่านั้นนะ19 กุมภาพันธ์ 2025 นะคะเพราะจะจุด21 กุมภาพันธ์แต่ว่าต้องจองล่วงหน้าเพราะว่าต้องผูกโอ้โหอะไรหลายอย่างทำยากกว่าเทียนทั่วไปนะส่วนเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะก็ปกตินะคะจุดวันที่22 กุมภาพันธ์ 2025 ยังไงก็ติดต่อหลังไมค์วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย